คุณน้านี่ชาครับให้ฉันเหรอใช่ใช่แล้วน้านดื่มสิโ <c oughs> อ้ ทำานายฮยนอนแกล้งคุณทำอะไรเธอทำเขาสิว่า<น>ฟองเกเรื่องอะไรนะเขาแกล้งผมฉันแกล้งเธอเหรอคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา,าคุณจะรับแก้เด็กแบบนี้อีกเหรอามาดื่มชาทำอะไรชาสำนึกผิดเหรอื บาฟ้ามเธอใส่เนือไปเท่าไหร่เนี่ยเธอเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาเธอยังจะรังแกเด็กแบบนี้